เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ WalDAzZen เนาะก็วันนี้เรามาอัปเดต ID กันนิดหน่อยหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ เกือบ2สัปดาห์นะครับผมหายไปไหนผมไป อัปเดตทีมมาเนี่ยไปเสริมแกร่งให้ทีมตัวเองนะครับ ก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำคลิปเลยคือวันๆก็คือเอาแต่ฟาร์ม หาตัวหาของให้ทีมตัวเองนะครับจนตอนนี้นะครับอัปเดตทีมกันนิดหน่อยก่อนที่เราจะหมดอีเวนต์อันนี้ก่อนเนาะ แล้วเราจะหมดแค่นั้นจบด่านนี้นะก็คือ ตอนนี้นะครับผมได้เจ้าตัวเทนเงินเป็น buff เขาเรียกนะ Monarch นะครับหรือ ที่ทุกคนคุ้นกันสำหรับ buff unique เนาะก็คือตัวนี้เนาะ ผมเพิ่งได้มาไม่นานนะครับและผมได้ skin มันมาด้วยจากอีเวนต์ของดันดาดันนะครับซึ่งผมจะไปทำการปั้นมันผมก็เลยต้องมาลง Legend ไม่ใช่ Legend เลยต้องมาลง raid ของยายบะนะครับเพื่อที่จะ ไปอีโวเจ้าอูซุยนะครับ ก็ได้ buff Monarch มาตอนนั้นแบบดีใจมากไม่ได้อัดด้วย เพราะคิดว่ามันไม่ได้ แต่สุดท้ายมันได้มานะครับก็ว้าวเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทีมของผมก็ EVO โกโจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ได้เป็น buff โซล่ามานะสำหรับทางด้านของเจ้าตัวโกโจเนาะ แล้วก็ได้เจ้าตัวทาคาโรดะเป็น buff golden มาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวมีข้างนอกอีกนะครับเป็นตัวที่ผม EVO หรือตัวที่ผมได้มาหลายๆตัว แต่ยังไม่ได้ EVO นะครับเพราะว่าผมรู้สึกนะครับเกมนี้สำหรับคนที่จากใจคนที่ไม่ได้ AFK นะครับ ผมรู้สึกว่าเงินค่อนข้างหายากนะครับสำหรับใครที่ AFK ฟาร์มเพชรเนี่ย คือเงินมันหาง่ายอยู่แล้วแต่ว่าผมไม่ได้ AFK มันก็เลยหายากนะครับผมเป็นพวกชอบเล่นเองมากกว่า ผมไม่รู้ว่า AFK ไปแล้วมันไม่ได้เล่นอะไรเลยนะมันดูไม่สนุกก็เลย เล่นเองดีกว่าไม่ AFK เนาะก็ให้หาไปเรื่อยๆนะครับ ก็หาไปเรื่อยๆผมไม่รีบอยู่แล้วนะครับก็ไปเรื่อยๆอ่ะเพราะว่าเกมมันอัปเดตช้า ถ้าเกมมันอัปเดตไวขึ้นอาจจะต้อง AFK ถ้าเกมมันยังอัปเดตอย่างนี้อยู่ผมว่าผมตามทันแน่นอนนะครับ patch นะ โอเคแล้วก็มันมีข่าวหลายๆข่าวมานะครับช่วงนี้ก็ ทีวีไม่ใช่ทีวีดิ TD อนิเมะพวก Tower Defense ต่างๆก็ เริ่มประกาศกลับมานะครับผมดีใจสุดๆเลยนะครับที่ มีประกาศของ TD เก่าๆกลับมาไม่ว่าจะเป็นพวก Anime Adventure นะครับที่ประกาศ อะไรนะ The Adventure Continue แล้วก็ All Star ที่เป็น All Star Tower Defense X นะครับที่ประกาศกลับมาแล้วก็ คิดว่าอาจจะไปเล่นนะครับสักเกมนึงเนาะ แต่สำหรับผมคิดว่าผมน่าจะไป เล่นทางด้านของ Anime Adventure แน่นอนแต่ว่า ต้องดูก่อนว่าเกมมันทำมาดีไหมมัน Optimize มาดีไหมอะไรอย่างนี้กลับมา Data ที่เรากันที่น้องๆกันถกเถียงกันว่า Data มันจะรีหรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องรอดูเนาะ แต่ที่สำคัญคือผมน่าจะกลับไปเล่นแหละ น่าจะกลับไปเล่น แต่ว่าขอว่า กลับไปก็อัปเดตระบบให้มันดีๆเพราะว่าเกมสมัยนี้มันมีแบบเนี่ย มีพวกเนี่ย manage ตัวละครอะไรพวกนี้มีแบบว่า warp กด replay แล้วอยู่ใน map เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ Adventure ซึ่งตอนนั้นมันไม่มีเนาะ ก็เลยอยากให้มันอัปเดตเข้ามาเพื่อให้เกมมันดูแบบ เรียกอะไรครับ ทันสมัยมากขึ้นนะครับ ที่แบบว่า ไม่ต้องออกเกมแล้วนะครับ แค่เรากดกลับล็อบบี้หรืออะไรพวกนี้หรือมี ระบบ manage ตัวให้มันกดง่ายอะไรพวกนี้เนาะ ก็ คาดหวัง นะครับใช้คำว่าคาดหวัง <laughs> แต่ก็น่าจะต้องรอนะครับ ผมไม่ซีเรียสนะครับจะ remodel หรือจะ re Data ถ้าเขากลับมาแล้วเกมมันแบบ สนุกเหมือนเดิมก็พร้อมกลับไปเล่นครับ ส่วน All Star อันนี้ผม ไม่ขอเอ่ยเยอะ เพราะว่าผมเล่น All Star มาน้อยมากนะครับ เพราะว่า ตอนนั้นตอนผมมาเล่นตอน Anime Adventure พอดีนะครับไม่ได้เล่น All Star เลย ใช้คำว่าไม่เคยก็ไม่ได้ ใช้คำว่าเล่นมาผ่านๆนะครับ ก็ ตอนนั้นก็ช่วงนั้นสนุกนะครับ ช่วงที่มันเป็น 5 ดาวแล้วเนี่ย ที่ผมยังใช้โกคูแบ็กกับไอตัวจากโซวิเตอร์อยู่ตอนนั้นสนุกมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมรู้มันเป็นยังไงนะก็ต้องรอกันต่อไปนะครับทำได้แค่รอนะครับ ตอนนี้อนิเมะพวก Tower Defense ท้ายปีนี้มาแรงเดือดๆจัด แล้วก็เห็นอนิเมะรีบอนก็จะอัปเดต อะไรมันก็จะอัปเดตขึ้นมาเรื่อยๆ ก็รู้สึกว่ามันน่าเล่นกับไลฟ์ map แต่ว่า น่าจะต้องเลือกสัก map นะครับสำหรับผมเนาะน่าจะต้องเลือกลงสัก map เพราะว่าผมไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะครับ ผมอยากจะทุ่ม ไปให้ map ไหน map หนึ่งเลยนะ ถ้ามันดีจริงๆเนาะ ก็สุ่มกาชาเล่นไปเลยแล้วกันโอเค นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ได้ achievement อะไรเอ่ย reroll ฟรีว่ะเบจิต้า ขอไปสุ่ม reroll เล่นหน่อยแล้วกัน เอาเป็นตัวนี้แล้วกันตัวนี้แล้วกัน โอเค นะครับตอนนี้นี่ที่ผมที่ไป หายไป2 อาทิตย์ไปทำอะไรมาบ้างไปเก็บ Battle Pass ให้เต็มได้ตัวนี้มาแล้วนะครับ ยังไม่ได้ EVO เลย แล้วก็ไปลงอีเวนต์นะครับ ได้เจ้าตัวของ ดันดาดันมา2ตัวคือเจ้าตัวของโอคารุนแล้วก็ตัวของ ชื่ออะไรนะมิมิผมไม่รู้ว่าชื่อในอนิเมะชื่ออะไรนะขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ก็ไปได้ป่าโทจิมานะครับ เป็น buff โซล่าเนาะก็ยังไม่ได้อีโวเหมือนกัน แต่เตรียมของเตรียมอะไรให้พร้อมแล้วนะสำหรับป่าโทจิ ก็ต้องรอเก็บเงินเก็บอะไรค่อยๆอีโวไปนะ เพราะว่าผมไม่รีบเล่นชิวๆนะครับ เนี่ยป๋า stat ประมาณนี้เนาะ Z A Z ส่วนทางด้านของอูซุยเนี่ยผมเตรียม stat ให้มันแล้วนะ ประมาณนี้ยังไม่ได้อีโวเนาะ ก็ได้รับ Monarch มาก็หวังว่าจะอีโวเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ทำไปแล้ว1ดาว แล้วผมก็มีแผนนะครับ จะทำเจ้าตัวอูซุยเนี่ยเป็น2ดาวนะครับ อ๋อ นี่มันเป็นดาวเดียวใช่ไหมผมก็จะทำเพิ่มไป2ดาว แล้วก็ทำเพิ่มไปอีก3ดาว เพราะว่าผมได้หลุด rate มาอีก2ตัว มันจะเป็น3ดาวพอดีนะครับ แล้วก็ตัวชายยินของผมนี่2ดาวแล้วนะครับ จะใกล้3ดาวแล้วเนาะ นี่เป็นไงก็เบจิต้าผม ตัวแบกผมโคตรรักเลยเบจิต้าเอาจริง แม่งมันพาผมแบบผ่านหลายๆด่านนะเบจิต้าโคตรดี แล้วก็ไปอีโวเรนโกคุมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ อีโวมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วข้างหน้าของเรนโกคุแต่มาเป็นอีเทเรียลมานะเรนโกคุ แล้วก็นี่ครับเพิ่งได้มาแต่ไม่ได้ทำอะไรเลย ยีกิตนะครับ buff โซล่าเนาะผมได้ว่า buff ลุงเยอะแต่ว่า มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็น buff ลุงที่แบบ มันถือว่ามันออกแต่ว่าผมคิดว่าถ้าให้มันสุดมันต้องเป็นแบบ unique นะครับเอ้ยเรียก unique ไม่ได้ต้องเรียก monarch นะ แล้วก็ skin ตอนนี้มี skin เดียว effect cosmetic ก็ ประมาณนี้เนาะ นี่ แล้วก็ได้เจ้าตัวของ Familiar มาแล้ว2อัน เป็น Familiar ธาตุ ของซองจินวูอ่ะธาตุ curse ครับ บวก damage 4.4 แล้วก็ cri damage 0.7 แล้วก็ได้ curse ธาตุเป็นธาตุของ อันบอลนะครับ บวก damage 3% cri 1.4 เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านของที่ผมหายไป 2 สัปดาห์นะครับ ผมไป เรียกว่าอะไรนะ ผมไป อัปเกรดตัวเองมา 2 สัปดาห์เนาะ ก็ประมาณนี้นะ หวังว่าจะตามทันนะ เล่นนาน แล้วก็ทางด้านของอีเวนต์เนี่ย ผม สุ่มไปดูเลทมาแล้วได้2ตัวนี้มาแล้ว คือผมไป ผมหวังนะไม่ใช่คำว่าหวังนะ เป็นไปได้ผมอยากได้เดวโล แต่น่าจะต้องฟาร์มหนักน่าดู เพราะว่าแค่ไอ้ยียิตเนี่ย มันก็ออกยากแล้วเนาะอย่างพวกนี้มันก็ออกยากแล้วเดวโลนี่ 0.005 โคตรน้อยนะคุณดูน้อยมาก ก็ถ้าได้ก็ได้ครับ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม เจอกัน